สวัสดีครับมื้อนี้ก็ มีโต๊ะลิ้นชัก ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันอีกครับ เป็นโต๊ะลิ้นชักขนาดตัวย่อมๆครับบ่ใหญ่ อันนี้ด้านกว้าง หกสิบเซนครับ ด้านกว้าง ด้านยาว แปดสิบเซนครับด้านยาว แล้วก็มีลิ้นชัก สำหรับ ใส่ของ แล้วก็มีหม้องเก็บของพร้อมครับสำหรับ เอกสาร สมุดบัญชี ขาไม้แดงครับเป็นขาไม้แดง แต่ว่า พื้นข้างบนนี่เป็น ไม้พะเลด ด้านหลังครับ ตัวนี้ราคาก็ หนึ่งพันห้าร้อยบาทครับ ถ้ามีเก้าอี้ ไม้ คือกันนะครับถ้าเป็นเก้าอี้ก็คือ หนึ่งชุดพอดีถ้าเป็นเก้าอี้ ก็บวกเข้าไปเป็นสองพันครับ เฉพาะ โต๊ะบัญชี อย่างเดียวก็หนึ่งพันห้าร้อยบาท เข้าออกง่ายครับลิ้นชัก คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้เด้อสวัสดีครับ